สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พระธรรมมัทธิวบทที่ 26 ข้อที่ 51 ถึง 75 พระเยซูถูกยูดาสนำทีมมาจับกุม และเปโตรก็เอาดาบฟันหูคนที่มาจับกุมพระเยซู และพระเยซูพูดประโยคที่สำคัญว่าเอาดาบของท่านใส่ฝัก เพราะคนที่ใช้ดาบจะต้องพินาศเพราะดาบ คนที่ใช้กำลังจะพินาศเพราะกำลัง พระเยซูผู้มีฤทธิ์อำนาจสูงสุดเลือกที่จะไม่ใช้กำลัง พระองค์บอกกับเปโตรบอกว่าท่านคิดว่าเราจะทูลขอพระบิดาที่จะส่งกองทัพมาหือมาช่วยพระเยซูไม่ได้หรือ แต่พระเยซูเลือกที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระองค์รู้คนที่ใช้กำลังน่ะไม่น่ากลัว แต่คนที่มีกำลังแล้วเลือกไม่ใช้นี่แหละ เป็นผู้ที่น่ายำเกรงและเคารพ นั่นคือพระเยซูของเรา ขอให้เราเลือกรักยำเกรงและเชื่อฟังพระองค์ นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ